สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมปังครีมชีสเนยกระเทียมค่ะ เป็นเมนูของเกาหลีเขานะคะ ซึ่งเคยฮิตกันมาช่วงหนึ่งค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาลองทำกันดูสูตรขนมปังจะเป็นสูตรเดียวกับขนมปังงาทอดเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เรานำน้ำอุ่น 100 มิลลิลิตรใส่ลงในถ้วยค่ะ ตามด้วยนมสดรสจืดอุ่นนะคะ 120 มิลลิลิตรค่ะ ใส่ผสมรวมกันนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 5 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยไข่ไก่เบอร์2นะคะ 1 ฟอง เพื่อนๆจะใช้เป็นเบอร์อื่นก็ได้ค่ะ ตีผสมคนให้เข้ากันค่ะ ตีให้ไข่แตกนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่ยีสต์ลงไป 2 ช้อนชาค่ะ ค่ะ แล้วเราก็พักในส่วนของของเหลวไว้ก่อนนะคะ มาดูในส่วนของของแห้งค่ะ เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ 200 กรัมค่ะ แป้งขนมปัง 230 กรัมค่ะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เขาเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้ทำหลุมตรงกลางค่ะ หลังจากนั้นใส่ของเหลวลงไปค่ะ ค่ะ เพื่อนๆใช้พายซิลิโคนนะคะ เขี่ยเอาน้ำตาลลงไปด้วยนะคะ น้ำตาลเขาจะติดอยู่ก้นถ้วยแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นนะคะ ตามด้วยน้ำมันพืช 4 ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ ใช้พายซิลิโคนคนเลยนะคะ ค่ะ เราก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ให้เขาเข้ากัน ค่ะ เราก็จะคนจนพายไม่สามารถคนได้นะคะ หลังจากนั้นเราล้างมือให้สะอาดนะคะ เราจะใช้มือนวดค่ะ เราจะนวดประมาณ 3-5 นาทีเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆไม่ได้นวดนานเนาะ นวดแค่พอให้ส่วนผสมทุกอย่างเขาเข้ากันดีแค่นั้นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าแป้งแฉะไปเนี่ยเพื่อนๆสามารถเพิ่มแป้งขนมปังได้ตามอัตราส่วนที่เหมาะสมเลยนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่มเยอะเกินไปเนาะ เขาจะแห้งนะคะ ค่ะ หลังจากนวดครบเวลาแล้วนะคะ เราก็ทาด้วยน้ำมันพืชค่ะ ทาให้ทั่วตัวโดของเราเลยนะคะ แล้วก็ทาที่กะละมังด้วย โดของเราจะไม่แห้ง จะได้ไม่แห้งนะคะ เวลาที่เราพักแป้งเนาะ สูตรนี้จะเป็นสูตรเดียวกับขนมปังงาทอด แล้วก็ขนมปังนวดน้อยที่เอกเคยลงไว้หลายๆสูตรเนาะ ก็จะเป็นสูตรเดียวกันนะคะ ซึ่งขนมปังจะนิ่มมากๆค่ะ หลังจากนั้นเราคลุมด้วยพลาสติกแรปค่ะ แล้วก็หาผ้ามาคลุมอีกครั้งหนึ่งค่ะ พักไว้ประมาณ 50 นาทีให้โดเขาขึ้นเป็น 2 เท่าเลยนะคะ ค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เราก็นำพลาสติกแรปออกนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็กดไล่ลมค่ะ เราจะนำมานวดไล่ลมนอกกะละมังก็ได้ หรือว่าจะกดไล่ลมในกะละมังก็ได้ค่ะ อันนี้เราจะเอาออกมานวดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรานวดครั้งนี้แค่ไล่ลมเฉยๆค่ะ นวดแค่ไล่ลมนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็พยายามคลึงให้เป็นก้อนกลมค่ะ ค่ะ เมื่อได้ก้อนกลมแบบนี้นะคะ เราก็ตัดแบ่งเป็น2ชิ้นค่ะ ทำทีละชิ้นเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็โรยแป้งนะคะ คลึงให้เป็นก้อนกลมเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ตัดแบ่งนะคะ ค่ะ เราจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ชิ้นละประมาณ 60 กรัมค่ะ อันนี้นี่ถ้าเราทำกินเองนี่กะเอาได้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ ตามสูตรนี้นะคะ ถ้าตัดที่ 60 กรัมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 14-15 ชิ้นค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นว่าเยอะเกินไปเนี่ยสามารถขึ้นรูปเป็นอย่างอื่นได้นะคะ ใส่เป็นไส้แบบอื่นก็ได้ตามที่เราชอบเลย ค่ะ อันนี้ก็ได้ 7 ชิ้นนะคะ เศษที่เหลือนะคะ เดี๋ยวเราจะคลึงแล้วเราก็จะกะค่ะ กะแล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่รวมกระจายให้ครบ 7 ชิ้นนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คลึงกลมค่ะ จับแป้งมาคลึงกลมตามภาพเลย ค่ะ หลังจากนั้นเราก็วางใส่ถาดนะคะ ถาดของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่กุกระดาษไขเนี่ยต้องทาเนยด้วยนะคะ จะเป็นเนยขาวหรือว่าเป็นมาการีนก็ได้ ทาให้ทั่วถาดเลย ค่ะ เราก็คลึงกลมแบบนี้ค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้แล้วเราคลุมผ้านะคะ พักไว้ 15 นาทีค่ะ ค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ โดของเราก็จะขึ้นฟูแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนำไข่นะคะ ผสมกับนมค่ะ ก็ใส่นมลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วเราก็นำมาทาที่โดของเราก่อนอบนะคะ เพื่อเวลาอบออกมาเนี่ยสีเขาจะได้สวยเนาะ ค่ะ หลังจากทาเสร็จนะคะ เราจะโรยด้วยงาขาวนิดหน่อยค่ะ อันนี้จะโรยหรือว่าไม่โรยก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ค่ะ แล้วเราก็นำเข้าเตาอบค่ะ ค่ะ เราจะอบด้วยอุณหภูมิ 150 องศาประมาณ 20 นาทีแล้วแต่เตานะคะ ค่ะ เมื่ออบเสร็จมาแล้วนะคะ ก็จะได้ขนมปังตามภาพเลยค่ะ ค่ะ เมื่ออบออกมาใหม่ๆนะคะ เขายังร้อนอยู่เพื่อนๆทาเนยได้นะคะ ทาเนยหรือทานมก็ได้ค่ะ อันนี้ทาเพื่อเพิ่มความเงาให้กับขนมของเรานะคะ ค่ะ หลังจากอบมาใหม่ๆเขาจะนุ่มมากๆเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นเราจะพักขนมปังของเราให้เย็นก่อนนะคะ หรือว่าจะพักค้างคืนก็ได้ของเอพักเขาค้างคืนเลยค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราตัดเนี่ยจะได้ตัดได้ง่ายนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมาตัดกันค่ะ นี่พักค้างคืนแล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะมาตัดนะคะ เราจะตัดแบ่งเป็น 4 ส่วนก็ได้นะคะ 6 ส่วนก็ได้ หรือว่าเป็น 8 ส่วนก็ได้ค่ะ ก็ดูตามภาพเลยนะคะ สำหรับอันนี้เป็น 4 ส่วนเนาะ แล้วเราก็ตัดแบ่งเป็น 8 ส่วนก็ได้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็แบ่งเป็น 8 ส่วนนะคะ ส่วนชิ้นนี้เดี๋ยวจะตัดแบ่งเป็น 6 ส่วนค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราตัดขนมปังทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ เราพักส่วนนี้ไว้ก่อน มาดูในส่วนของครีมชีส เราใช้ครีมชีส 220 กรัม กับน้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ค่ะ เราก็ตีให้ครีมชีสเขากระจายตัวค่ะ บางสูตรเขาจะใส่เป็นนมข้นหวานนะคะ หรือไม่ก็น้ำเชื่อมอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่ครีมชีสเขากระจายตัวดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เป็นนมสดรสจืด 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ เราก็ตีต่อนะคะ จนครีมชีสเขาเนียนดีค่ะ ค่ะ เมื่อเขาเนียนดีแล้วตามภาพนะคะ เราก็ตักเขาใส่ถุงบีบค่ะ จะใส่เป็นถุงแกงก็ได้ หรือว่าถุงบีบก็ได้ ค่ะ เราก็จะได้ครีมชีสเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูในส่วนของเนยกระเทียมค่ะ เราใช้เนยสดรสจืดละลาย 140 กรัมค่ะ ใส่ลงในถ้วยตามด้วยกระเทียม 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยนมสดรสจืด 3 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือเศษ1/4ช้อนชาค่ะ ไข่ไก่เบอร์2 1 ฟองค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะหลังจากที่เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่มายองเนสลงไป 2 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ อันนี้รสชาติปรับได้นะคะ มายองเนสที่เอใช้เป็นมายองเนสเบเกอรี่นะคะ ก็จะมีรสหวานนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะออก ตัวเนยเขาก็จะออกรสหวานๆหน่อยๆนะคะ ค่ะหลังจากนั้นเราคนให้เข้ากันนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ จะใส่ออริกาโน่ลงไปค่ะ 1 ช้อนชา เพื่อนๆจะใส่เป็นพาสลีย์ก็ได้นะคะ จริงๆแล้วตามสูตรนะเขาใส่เป็นพาสลีย์เนาะ แต่ว่าเอชอบกลิ่นของออริกาโน่นะคะ ก็เลยใส่เป็นออริกาโน่ค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเราจะมาประกอบร่างกันค่ะ เรานำครีมชีสนะคะ บีบลงในช่องว่างๆที่เราตัดเอาไว้นะคะ ที่ขนมปังของเราเนาะ ก็บีบลงในช่องแบบนี้เลยค่ะ ตามภาพเลย ตรงขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ ครีมชีสเขาก็จะเลอะมือเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบครีมชีสเยอะๆนะคะ ก็ตัดแบ่งขนมปังนะคะ หลายๆช่องเนาะ ตัดเป็น 8 ก็จะได้ครีมชีสเยอะ ถ้าใครไม่ชอบกินครีมชีสเนี่ยก็ตัด 4 ก็ได้ค่ะ ค่ะ ก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำมา ชุบกับเนยกระเทียมที่เราทำเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ เราคนก่อนนะคะ ค่ะ ก็ชุบลงไปได้ตามชอบเลยค่ะ ชุบให้ชุ่มๆก็ได้นะ ค่ะหลังจากที่เราชุบเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถตักเนยกระเทียมนะคะ มาหยอดใส่แบบนี้ก็ได้ ถ้าใครชอบให้เขาชุ่มๆนะคะ ก็ตักมาหยอดใส่ที่ตัวขนมปังของเราแบบนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะแล้วเราก็นำครีมชีสนะคะ มาบีบลงตรงกลางขนมปังตามภาพเลยค่ะ ของทุกๆชิ้นเลยเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะนำเข้าเตาอบค่ะ ค่ะเราก็จะอบด้วยอุณหภูมิ 150 องศาเซลเซียสประมาณ 10 นาทีค่ะ ตอนช่วงนี้เนี่ยกลิ่นจะหอมมากๆเลยค่ะ หอมกระเทียมแล้วก็เนยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็อบเสร็จแล้วล่ะค่ะ ออกมาสวยงามแล้วก็หอมมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่อบนะคะ สามารถนำตัวขนมปังในใส่ถุงซิปล็อกนะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ได้ โดยปกติเราจะแช่ไม่เกิน 3 วันเนอะ แต่ถ้าแช่ช่องฟรีซเนี่ยก็จะอยู่ได้หลายวันค่ะ เวลาจะกินก็เอาออกมาอบนะคะ ค่ะ เขาก็จะออกมานุ่มนิ่มมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาฉีกดูเนื้อด้านในกันค่ะ เขาก็จะนุ่มมากๆ แล้วก็หอมมากๆนะคะ รสชาติก็จะมีออกหวานนิดๆนะคะ แล้วก็เค็มนิดๆนะคะ อันนี้เพื่อนๆสามารถปรับหวานปรับเค็มได้ตามชอบเนอะ แล้วก็จะมีรสของชีสนะคะ ก็ละมุนเลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะคะ ที่ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ เราสามารถทำกินเองได้ ที่บ้านนะคะ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการทำขนมปังเลยจนถึงการใส่ชีสแบบนี้ สามารถทำสร้างอาชีพทำกินทำขายได้ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจเพื่อนๆนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ และหากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ